เป็นปีแห่งความที่ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะนะครับ เพราะว่า SET ไทยมาด้วยความคาดหวังที่สูงมาก มองย้อนกลับไปปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็จะนึกภาพว่าเออเฮ้ยส่วนใหญ่เขามองเศรษฐกิจไทยกันเนี่ยแย่สุดคือ สามจุดแปด นะครับจนถึง สี่จุดห้า บางค่ายมอง สี่จุดเก้า ด้วยซ้ำไป หุ้นรายตัวก็จะเห็นหุ้นบางตัวที่ลดทอนความเชื่อมั่นนะครับของการลงทุนไปด้วย จากที่คาดว่าจะโตได้ดีมันโตไม่ได้นะครับจังหวะที่จะเป็นบวกมันดูคล่อมไปหมด SET ไทยก็เลยนะครับ underperform เมื่อเทียบกับตัว หลายๆตลาดนะครับ รวมไปถึงตัวโครงสร้างเศรษฐกิจภายในนะครับที่รอการกระตุ้นจากนโยบายภาครัฐ ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ทำไม่ได้ตามเป้านะครับเพราะว่า จุดในการเลือกตั้งแล้วก็ transition ด้านการเมืองเนี่ยครับมันควรจะเป็นปัจจัยบวกฟอร์มรัฐบาลได้เร็วแต่ว่าการว่าการจัดตั้งรัฐบาลเองก็ใช้เวลานะครับการ transition กว่าจะฟอร์มรัฐบาลได้ก็ สิบสาม เดือนอยู่ในจุดที่การลงทุนเองไปกังวลต่อภาวะความเสี่ยง higher for longer ซึ่ง FED ส่งสัญญาณพอดี คือต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยากนะครับเราจะ rebound ไปเป็นร้อยจุดใน สี่ห้า วันมันคงเป็นไปไม่ได้นะน่าจะยากมากๆเลยไม่ต้องมีปัจจัยบวกอะไรเข้ามาแล้วก็การขยับขึ้นไปอาจจะได้สัก สามสิบถึงห้าสิบ จุดสมมติว่ามันขึ้นไปได้จริงๆ มันก็ไม่ได้ทำให้ตัว performance ของเราเองเนี่ย โดดเด่นขึ้นจนจะไปอยู่ในโหมด outperform ได้ ก็เลยคิดว่าช่วงปลายปีก็อาจจะมีเข้ามาสักบวกลบวันละพันผมคิดว่ากรอบนี้น่าจะเป็นระดับที่คาดหวังได้ก็ทำให้ตลาดเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อย่างมีเสถียรภาพนะครับ
ตลาดหุ้นไทยวันนี้ตลาดเปิดมาก็ยังคงยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เล็กน้อยค่ะ ในมุมมองของพี่เอ็ดดี้คาดว่าหุ้นยังจะสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึงสิ้นปีนี้ได้ไหมคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าทำได้อะค่ะ อันดับความย่ำแย่ของตลาดหุ้นไทยปีนี้จะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ เราจะมีโอกาสเห็นหุ้นไทยสดใสในช่วงปีหน้าหรือเปล่าคะ
ครับต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยนะครับในช่วง ปลายปีนะครับวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่า ในเรื่องตัวสภาพคล่องการซื้อขายโดยรวมก็คงน่าจะน้อยนะครับน่าจะน้อยเพราะเป็นช่วง เทศกาลเฉลิมฉลองของนักลงทุนต่างชาตินะครับโดยส่วนใหญ่ ช่วงคริสต์มาสเนี่ยเราก็จะทราบกันดีว่า ทุกๆปีนะครับภาพตัวสภาพคล่องก็อาจจะไม่เยอะอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ถ้าสถานะตัวต่างชาติจะมาจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะมาในช่วง สองถึงสาม วันสุดท้ายทำการนั่นหมายความว่าตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปอาจจะเป็นวันที่พอคาดหวังนะครับสภาพคล่องที่อาจจะกลับเข้ามาเพิ่มขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะช่วง สองถึงสาม วันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมเรียกว่า มันเป็นการ rebalance หรือว่าเตรียมสภาพคล่องนะครับบางส่วนสำหรับปี สองพัน ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เองเนี่ย ใน ส่วนตัว asset allocation เองถ้าเขาเลือกตลาดไหนครับมันจะมีเม็ดเงินเข้ามาในช่วง สองสามวันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นบางกองในต่างประเทศที่เขามักจะวาง position ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสของพวกเรานะครับวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก อีกวันนึงเนี่ยสภาพคล่อง liquidity อาจจะไม่เยอะมากแต่สามวันสุดท้ายเองเนี่ยสภาพคล่องอาจจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะว่า ธีมการลงทุนตอนนี้เองต้องบอกว่าทุกคนเห็นภาพคล้ายๆกันนะครับว่านโยบายการเงินมันน่าจะพีคไปแล้วนะครับและปีหน้าเนี่ยวงจรดอกเบี้ยขาลงน่าจะมานะครับขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือน้อยเพราะฉะนั้นในเรื่องการลงทุนเองเนี่ยนะครับตลาดก็จะเลือกกลุ่มประเทศที่มีอัตราการเติบโตเศรษฐกิจที่ดีในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้า growth ที่ไหนดีแล้วก็ระดับราคาก็คือ valuation เนี่ยนะครับมันค่อนข้างถูกด้วยก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราคงต้องตามลุ้นกันนิดนึงว่าในช่วงปลายปีจะมีแรงส่งเชิงบวกไหมแต่ถามว่า SET จะยืน หนึ่งพันสี่ร้อย ได้อย่างต่อเนื่องไหมนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่ามันคือสภาพคล่องภายในประคองเป็นหลักนะครับแล้วผมก็ยังคงประเมินภาพ เชิงบวกเล็กๆนะครับในช่วงปลายปีว่า เม็ดเงินจากตัว Thailand อี เอส จี ก็น่าจะทยอยเข้ามานะครับเพราะว่า เราเริ่มเห็นเม็ดเงินมันเร่งขึ้นเหมือนกันหลังจากที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทุกกองเริ่มมีการเปิดขายได้หมดนะก่อนหน้านั้นอาจจะมีแค่บางกองที่ทำเรื่องเอกสารขออนุมัติอะไรนู่นนี่เสร็จก่อนนะครับก็ทำให้ตัวเงินมันยังไม่เข้ามาไม่เยอะมากแต่พอ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มันขายได้ทุกกองเนี่ยนะครับเราเห็นอัตราการเปลี่ยนแปลงรายวันเนี่ยมันเริ่มเร่งขึ้นระดับประมาณสักเกือบเกือบพันล้านเหมือนกันนะในแง่ตัวยอดของการซื้อขายรวมที่มันเพิ่มขึ้นมาก็เลยคิดว่าในช่วงปลายปีนะครับก็อาจจะมีเข้ามาสักวันละพันนะครับบวกลบผมคิดว่ากรอบนี้น่าจะเป็นระดับที่คาดหวังได้ก็ทำให้ตลาดเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อย่างมีเสถียรภาพนะครับส่วนจะไปได้ถึง หนึ่งสี่สามศูนย์ นะครับหรือเกินกว่านั้นไหมเนี่ยนะครับก็ต้องตามดูในเรื่องตัว liquidity ของตัวต่างชาติด้วยว่าช่วง สองสาม วันสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาเลือกไทยบ้างหรือเปล่านะครับหลังจากที่ ปีนี้ <laughs> เป็นปีแห่งความที่ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะนะครับเพราะว่า SET ไทยมาด้วยความคาดหวังที่สูงมากจริงๆเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับว่าปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เอ่อเขาก็มองไทยน่าสนใจกันเยอะเลยนะครับแล้วก็มองจีนเป็นตลาดที่น่าสนใจด้วยนะครับด้วยความคาดหวังที่ว่า การ reopening ของจีนนะครับแล้วก็การเปิดประเทศของจีน น่าจะทำให้ตัวนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับกระจายออกมามากขึ้นเศรษฐกิจจีนโตดีขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศที่เศรษฐกิจมีความเชื่อมโยงกับจีนสูงอย่างเช่นบ้านเราเองเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับเราเลยเห็นตัวสภาพคล่องนะครับหรือว่าเม็ดเงินที่เข้ามาในบ้านเราตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับ สองแสน กว่าล้านเนี่ยนะครับมาจนถึงช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยก็เป็นการเตรียม position รอ นะครับกับประเทศที่เศรษฐกิจโตแบบ K-shape แล้วก็น่าจะเร่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละนะครับถ้าในมีมองย้อนกลับไปปลายปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยเราก็จะนึกภาพว่าเออเฮ้ยส่วนใหญ่เขามองเศรษฐกิจไทยกันเนี่ย แย่สุดคือ สามจุดแปด นะครับจนถึง สี่จุดห้า บางค่ายมอง สี่จุดเก้า ด้วยซ้ำไปนะครับต้องบอกว่าเขามองไทยสูงมากแต่ท้ายสุดเองเนี่ย เศรษฐกิจจีนเอ่ยในช่วงมกราคมกุมภาที่มาโมเมนตัมดีเนี่ยนะครับมันก็แผ่วไปเลยนะครับแล้วก็ปริมาณท่องเที่ยวเองก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้เร่งตัวมากอย่างที่คาดหวัง flight ที่คาดหวังว่าจะเข้ามาเยอะๆจีนก็ยังไม่ได้ปล่อย international flight ออกมามากนักนะครับก็เป็นที่มาว่าพอ supply มันจำกัด ในเรื่องจำนวนเที่ยวบินด้วยนะครับค่าตั๋วก็แพงขึ้นมาด้วยนะครับจาก inflation ด้วยส่วนหนึ่งด้วยสภาพเศรษฐกิจที่มันอาจจะไม่ค่อยดีด้วยก็ทำให้ตัว นักท่องเที่ยวจีนก็อาจจะต่ำเป้าไปหน่อยแม้ว่าภาพรวมปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยเนี่ยยี่สิบแปดล้านรายจะเป็นระดับที่ใกล้เคียงที่เราคาดหวังกันแต่ว่าก็อาจจะเป็นขอบล่างนะครับของการคาดการณ์ในช่วงต้นปี นะต้องบอกว่าเป็นขอบล่างของคาดการณ์ในช่วงต้นปีก็เลยทำให้ตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตค่อนข้างต่ำรวมไปถึงตัว โครงสร้างเศรษฐกิจภายในนะครับที่รอการกระตุ้นจากนโยบายภาครัฐ ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ทำไม่ได้ตามเป้านะครับเพราะว่า จุดในการเลือกตั้งแล้วก็ transition ด้านการเมืองเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นปัจจัยบวกฟอร์มรัฐบาลได้เร็วแต่ว่าการว่าการเลือกตั้งออกมาคะแนนเสียงมันก็ดู พรรคอันดับหนึ่งอันดับสองคะแนนมันไม่ต่างกันมากแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลเองก็ใช้เวลานะครับการ transition กว่าจะฟอร์มรัฐบาลได้ก็ take time เกือบเกือบสามเดือนมันก็เลยเป็นจุดที่กว่าจะเป็นบวกนะครับมันก็เข้ามาอยู่ในจุดที่ การลงทุนเองไปกังวลต่อภาวะความเสี่ยง higher for longer ซึ่ง FED ส่งสัญญาณพอดี นะครับก็เลยต้องบอกว่าคร่อมจังหวะผิดจังหวะไปหมดนะครับหุ้นไทยก็เลยมี performance ที่น่าผิดหวังประกอบกับปีนี้เองก็ต้องบอกว่า ในฝั่งตัวหุ้นรายตัวก็จะเห็นหุ้นบางตัวที่ลดทอนความเชื่อมั่นนะครับของการลงทุนไปด้วยนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็โดนดึง position กลับครับจากที่คาดว่าจะโตได้ดีมันโตไม่ได้นะครับจังหวะที่จะเป็นบวกมันดูคร่อมไปหมด SET ไทยก็เลย ที่ underperform นะครับ underperform เมื่อเทียบกับตัว หลายๆตลาดนะครับคำถามคือแล้วมันจะทำให้อันดับเราดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน คือต้องบอกว่าตอนนี้ก็ก็ยากนะครับเราจะ rebound ไปเป็นร้อยจุดใน สี่ห้า วันมันคงเป็นไปไม่ได้นะน่าจะยากมากๆเลยไม่ต้องมีปัจจัยบวกอะไรเข้ามานะครับแล้วก็การขยับขึ้นไปอาจจะได้สัก สามสิบถึงห้าสิบจุดนะสมมติว่ามันขึ้นไปได้จริงๆ นะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ตัว performance ของเราเองเนี่ย โดดเด่นขึ้นจนจะไปอยู่ในโหมด outperform ได้เพราะฉะนั้นในภาพรวมปีนี้บทสรุปของเราก็คง ติดลบนะครับในหมวดที่ underperform ก็ดีสุดก็อาจจะลบสัก สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ year to date สำหรับตัว SET ไทยนะครับแย่ๆก็ประมาณนี้แหละครับ สิบเจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณนะครับก็เราอยู่ในจุดที่ performance ปีนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยมีโอกาสนะผมคิดว่ามีโอกาสที่ดีอยู่เหมือนกันสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยครับผม